ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลอง สหายหลายคน ตอนนี้ก็มา
กำลังสร้าง terrace
โอ้มีเงินในหว่า
ถ่ายก็ได้นะไม่ต้องถ่ายก็ได้
ฮะ
จะถ่ายก็ได้
ถ่ายนี่ไง
เออ
ทำคลิปเฉยๆ
เออ บ้านดัมมี่ที่เชียงราย
อืม ตอนนี้ก็มาอยู่ที่บ้านดัมมี่อยู่เชียงรายนะคะ นี่อันนี้ก็กำลังสร้าง
ทำ ทำ terrace
มาอะไรนะ
terrace แบบมานั่งมาอะไรนี่แหละมานั่ง
เออ ไม่มุงบ่
อ่าไม่มุงครับไม่มุง
เฮ้ยก็ต้องมุงนะมันแดดไหม
ไม่เป็นไรมันร่มอ่ะต้นไม้ไง
อ๋อ
เป็น
แล้วก็ขี้เกียจกวาดใบไม้วะ
เออนั่ง นั่งทานข้าวนั่งดื่มกันนะครับ มาดูกัน กำลังเร่ง
ยังจำได้ไหม ก่อสร้างมีแม่ยิงบ่ แม่ยิงทั้งเบิดบ่ มาแตะบ้านกกอก บ้านกกอกรู้จักบ้านกกอกไหม บ้านกกอกปู้มุกดาหารผม
อ๋อ
ยายจำลองยายจำลอง
เออว่าหน้าคุณคุณว่าดีเจ้า
<laughs>
เอ
สวัสดีค่ะ
อ เอฟ ซี ลุงพลสหายลุงพลน่ะมันกกอกอ่ะ
<laughs>
แอลแอล
ไอ้
เปลี่ยนช่องแล้ว
สหายหลายคน
เออ
รถไปไหน
อืมมันตกอย่าง
เก่งเนาะ
เป็นจังไดลุงพล ไปเอาขวางมากจะดีกว่า
ก็สบายดีอยู่อืม อืม
อืม มาเที่ยวเหรอคะ
จ้า
อ๋อ
มาเที่ยวปีใหม่
แล้วทำไมถึงมาถึงนี่ล่ะ
ก็บ้านเพิ่นอยู่นี่
อ๋อ บ้านเขาอยู่นี่
อืม
นั่นเอาไว้หน้าคุ้นคุ้น
<laughs> หน้าคุ้นๆบ่
อ่าหน้าสหายลุงพล
แล้วมามาแล้วเป็นไงวันนี้
ฮะ
หน้าคุ้นๆอยู่ในจอ
อ่าอยู่เห็นในจอทุกวันเลยเอ๊ะมันหน้าคุ้นคุ้น
แต่ว่าเห็น แต่ว่าเห็นตัวจริงอะ อ้วน
ก็เหมือนกัน
เหมือนเดิม
ไม่แตกต่างจากในทีวี
ค่ะ
แล้วตกลงลุงพลว่ายังไง
อ๋อเขาก็สบายดีค่ะ
สบายดี
จ้า เอารถออกมาค่ะรถนะ
ยายขึ้นมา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 ดู เดี๋ยวสร้างเสร็จแล้วพามาใหม่
อ่าสร้างเสร็จแล้วพามาใหม่โอ้โห
ล้อเนี่ยกันโต๊ะกัน
เท่าแก่
เดี๋ยว
ฮะ
เขาเมา
บ่มุงบ่ มุงไหม
ไม่ค่ะไม่จะจะทำมุงหลังคายื่นมาตรงนี้นิดเดียว
ก็ขยันกวาดหน่อยนะใบตองอ่ะ
อ่า เพราะว่าแถวนี้ก็คือโล่งเพราะว่าเรา
โอ้โหนิ่งสั่ง
เราจะอยู่แบบธรรมชาติ
อ่ะอันอันนี้นั่งนั่งนิ่งเลย
ใช่
เนาะ
เขาเรียกว่านั่งชิลเนี่ย
อืมไปไปหาแม่เจ้านะ
อยู่ในบ้านเต้ยหายาย
คอยจะไปหาแม่ อันนี้อันอันญาติกันบ่เนี่ย โอ้ บ่ โหบ้าน บ้าน
เดี๋ยวยายขึ้นขึ้นขึ้นไปเล่นห้องนั่งเล่นน่ะ
สุดยอด ไม่ได้จนเหมือนทางที่คิดนะคะ
เดี๋ยวย้ายรถ
ยายมาจอดฟังทางบ้านเขาให้ด้วย
เออ อันนี้ใบยานางอันนี้มา
ไม่ใช่ดอกไม้ค่ะ
บ่ โอ้ อ๋อบ้านดัมมี่ไม่ใช่ธรรมดาเด้อ โอ้โห อลังการค่ะ อืม โอ้ที่นั่งเยอะแยะโห นั่งไลฟ์สดอยู่นี่ก็ได้ เนาะ เนาะนั่งไลฟ์สดอยู่นี่ก็ได้เนาะ ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
สวยงามนะ บ้านแฟนดัมมี่ สะอาดเลย บ้านเพิ่นน่ะ มีหมดเลย ครัว บ้านเขา ทำแบบนี้ก็ดีเนาะ เครื่องซักผ้า โอ้ ถึงโอ้โห แบบนี้ก็ได้เว้ยโอ้โหเคล็ดลับ นี่เสร็จเลยบ้านนี้ รู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวยายก็จะซื้อตะกร้าแล้วมาเสียบแบบนี้เลย รู้แล้วบ้านนี้ เคล็ดลับเคล็ดลับ เคล็ดลับ ที่เสียบช้อนเคล็ดลับ คุณมาดูที่ที่ที่เสียบช้อน ค่าขนาด
เข้าห้องนี้อย่างใหญ่
ยัง
มามามาทางนี้
เดี๋ยว เบิ่งให้เขาเบิ่งนี่ก่อนไหม เนี่ยดามิมาดูนี่เจ้าเคยเห็นบ่ นี่ ที่เก็บช้อน <laughs> ไอเดียดีเว้ย
อือฮึ
เนาะ ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย แต่แต่แรงว่าญาติพี่น้องกันหมดใช่ไหม
ครับ
ฮะดามิ
ใช่ใช่ฮะ
แม่แม่เราเดชะ
น้าสาวฮะน้า คนนั้น
แม่แม่เรา
เดี๋ยวมาดูนี่กันนะ
เปิ้ลจะเอาไว้ในห้องคุณนะนอกนี้มันเต็ม
มานี่ก่อนยาย
แต่คืนฉันว่าฉันปิดห้องแล้วขายเปิดห้องฉันวะ
น่ะ
เครื่องเสียงคาราโอเกะนะ
โอ้โห
ส่วนตัวนะฮะ
ฮะ
มาเนี่ย
เนาะ
ประมาณสิบคนได้
ใครมาปิดห้องฉันนี่
อืม
มา
เฮ้ยตะวัน
โอ้เปิดแอร์ด้วยโอ้โหอลังการ
อะไรของแกก่อน
เอาลุบไปลุบมา อ๋อนี่ไงขนมค่ะ โอ้โหดัมมี่ไม่ใช่กระจอกนะเธอนะ ลูกชาย ลูกชายเขาไปไหนมา
อ๋อลูกชายไปเรียนหนังสือที่อู่ฮั่นแล้วครับ
โอ้
ไปเรียนเมืองจีนนะฮะ
โอ้ไม้นี่สามสี่ห้าไม้เลยเว้ย
อ่ะไม่ต้องแย่งไมค์กัน
ไม่ต้องแย่งเนาะ
อ่ะ
โอ้โหไม้เออ
อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อไว้ดูดวงเหรอ
ดูดิ
ดูดวงดูดวง
ดวง เกิดวันพุธดูเป็นมาก
อืม
ฮะ
เฮงสิยาย
เกิดวันพุธยายอ่ะ
อืม
โอ้โห โต๊ะคาราเกกะอันนี้นะ โอ้โหถูกใจยายเดี๋ยวมางวดหน้ามานี่แหละ
ถ้ามีเวลานะมีเวลาเปิดแอร์
นี่มันรีบ เออ
ร้องเพลงกันเต็มที่
นั่นละ โอ้โห สุดยอดดัมมี่ไม่ใช่ธรรมดานี่เนี่ย แปลก มายืนล็อกนี่เลยเนาะ
ใช่
ไม่หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าห้าอัน
นะไม่ต้องแย่งกันเลย นี่ไงหมวกนี่ก็มียายเนี่ยหมวกเนี่ยใส่
ไม่เอา
ลองลองใส่ก่อน เออวันคริสต์มาสเขาก็จะจัดแบบนี้
เออ อืมอืม
เออ
ไอ้ห่าวันคริสต์มาสก็จัด มาพากันมาร้องเพลงในพี่น้องใช่ไหม ใช่ปะ
ใช่
สะอาดเนาะบ้านเจ้า เนาะ บ้านเจ้าสะอาดเหรอ
อืมต้องรักษาความสะอาดสิ
แสดงว่าแกเป็นคนไม่สกปรกนะ
อืม
ดูก็รู้
บ้านหมอบ้านพยาบาลก็ต้องสะอาด
บ้านบ้านสร้างบ้านสวยละมิจริง ปะ โอเคประมาณนี้ค่ะ เห็นแล้ว
นั่งนอกนี่ก็ได้เนี่ยจะนั่งข้างนอกนี่ก็ได้
โอ้สวยจริงๆว่ะ ห้องคาราโอเกะ เท่ากับที่นอนที่ห้องยายเลยวะ มาเนาะ งาม มันบ่ฮ้อนได้อันนี้ขึ้นนะ มันบ่ฮ้อนเนาะ
ว่ามันห่อนนั่นน่ะถึงเอาไป
โอ้เขาเอาเนี่ยโอ้ เดี๋ยวค่อยก็จะไปทำแบบนี้ดีกว่าวะนามิ
อืม
ทำแบบนี้มันจะไม่ร้อน
นี่ยายยายมา มาดูห้องลูกชายที่เคยนอนอ่ะ
หาย โอ้ สองเตียง
ผม ลูกนอนเตียงนี้ผมนอนเตียงนี้ไง
อืม
ตอนนี้เขาอยู่นะตอนนี้เขาไปเรียนเมืองจีนแล้วครับ
อืม ไม่ใช่ธรรมดานะไม่ได้กระจอกเด้อ ใครว่าดัมมี่กระจอกบาดนี่โอ้ย ดัมดัมมี่บัดดี้ทนายสิอย่าง ลูกชายเจ้าเต้นละขึ้นฮอดเนาะ ห้องมันอะ
เดี๋ยวไปหายายบ้างแบบ
เออเออรู้รู้
ไปถึงได้ไปหาคนเฒ่าเลย
อืมแมนฮะ
ยาย เดี๋ยวถ่ายในครัวก่อน
ถ่ายแล้ว
ไม่ใช่
ฮะ
นี่นี่นี่ตรงนี้ ว่ามีอะไรเดี๋ยวพามาดู
ไป
เดี๋ยวพามาดู แทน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  เปิดตู้เย็นดูที่ยายมีอะไรบ้าง
โอ้โหอันนี้เข้าไม่ได้เลย
วึบ หืม
<laughs> ถ่ายไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
เออติด
เอาเมื่อคืนนี้ทำไมยังได้เลยเนี่ย
ชิวไปเฉยๆ
ไปบ้านยายก่อน
อืม
เออชิวไปเฉยๆ
อืม
เดี๋ยวคนเลยฉันเอาอย่างมาไว้ให้ยายเพราะฉันเก็บ
อืม มีคลังแสงเพียบเลย
โอ้โห
เอาของฉันมา
เพียบเลยเพียบเลย
ระเบิดเวลาระเบิดเวลาไป
เอาของฉันมาเก็บ
<laughs>
อย่าอย่ายึกยัก
โอ้เมื่อคืนนี่ค่อยกระตายแล้วอันนั้นน่ะโอ้ยบ่เอาอีกแล้วยอมแพ้
ไป ไปบ้านยาย
อ่า ยอมแพ้ค่ะยอมแพ้ค่ะค่อยสิบ่เอาอีกเลย โอ้รู้เหรอ โอ้
ไป
เป็นไม่ดีว่ะ
แล้วก็เปิดไฟหาแล้วผมจะปิดไฟอัน
เตียงลูกชายกับพ่อเพื่อน
เก็บคว้ากับมันจะแล้วนะแต่ว่าน่ะ
อืม
แล้วไปเปิดไฟหาอย่างนะตุ้ย
ไปเปิดไหมเอาปิดไหมนี่นี่ไหมอันนี้ไหม ปิดไหม
เดินดูรอบบ้านยัง
ข้างในด้วยนะมันเปิดหมดเลยนะ
เปิดอันนี้เปิดไว้
เดินดูรอบบ้านยัง
โอเคขอบคุณค่ะ
ให้ค่ะ
ประมาณนี้นะคะขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ
ยายอยู่หลังบ้านเหรอตุ้ย